สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาปลูกทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองค่ะ ตาก็ขุดหลุมเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนดินที่ตาเขาเอาลงนี้ เป็นดินที่บ้านจะหมักไว้ใช้เองนะคะ เราจะเอารองก้นหลุมก่อนนะคะ เพราะว่าดินข้างล่างจะค่อนข้างแข็งนะคะ ตาเขาจะชอบปลูกต้นไม้ยืนต้นค่ะ เราจะปลูกผสมผสานนะคะ ในสวนยังไม่มีทุเรียนเลยค่ะยายปานก็เลยจะเอามาปลูก ตาเขาก็ ลองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาทุเรียนลงค่ะ ส่วนปุ๋ยนะคะที่เราปลูกอนุบาลนะคะ เรายังไม่ต้องเอาใส่นะคะ เพราะว่าดินที่ยายปานหมักเอาไว้ก็มีปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกอนุบาลเขาอยู่ เราจะปลูกแบบพื้นบ้านนะคะ ปลูกแบบง่ายๆค่ะ รากอย่างเยอะเลยนะคะ ยาวด้วยค่ะ ค่อยๆนะคะ อย่าให้รากเขาขาดค่ะ ช่วงที่เราเอาลงหลุมนะคะ ดินที่เราหมักเอาไว้นะคะ ตาเขาก็จะเอามาคลุกเคล้ากับดินที่เราขุด หลุมนะคะ
ไม่ต้องพูดกำลังถ่ายอยู่
ตรงปากหลุมอะค่ะ ที่เราขุดดิน ขึ้นมานะคะ ตาเขาก็จะเอามาคลุกเคล้าแล้วก็จะเอาไปกบ ตรงโคนตรงรอบ ต้นเขานะคะ ตาเขาบอกว่าดินจะแน่นไปถ้าเกิดเราไม่ผสม ดินที่เรา หมักเอาไว้ค่ะ แต่ปุ๋ยนะคะ ตาเขาบอกอย่าเพิ่งให้ค่ะ ประมาณ1 เดือนนะคะ ให้เขาติดก่อนแล้วเราถึงค่อยเอาปุ๋ยลง ตาจะใช้ฟางกบรอบต้นเขาไว้ก่อนค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีแบบพื้นบ้านปลูกง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำรดเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ ใหม่ๆค่ะ เราจะหาหลักไม้นะคะ มาเสียบไว้แล้วก็มัดต้นทุเรียนของเราไว้ก่อนนะคะ ให้เขาต้นตรงนะคะ ไม่ให้เอ็นไปเอ็นมานะคะ ตาเขาจะมาปลูกไว้ติดกับต้นกล้วยนะคะ ใกล้ต้นกล้วยอะค่ะ เวลาหน้าแล้งนะคะ เขาจะได้มีร่มอะค่ะ จะได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ